ต้นฉบับคลิปจาก วี ดับเบิลยู Roblox ให้เสียงพากย์ไทยโดยกูนันเดล
<laughs> ตามมาเลยไอ้พวกขี้ข้ากูจะพามึงไปปล้นของผีตาเอ๋อ้าวอ้าวผีมันหายไปไหนวะน่ะดูอีกห้องแป๊บเอ้าห้องนี้ก็ไม่มีมีแต่โอ้แมวตาลักเฮ้ยแล้วนี่ผีมันหายไปไหนกันหมดวะเนี่ยไม่ทำการทำงานกันหรือไงมึงหยุดประท้วงค่าไฟแพงเหรอฮะนั่นเสียงอะไรวะอย่างนี้ต้องเสือกอาโจมีใครย่อ
เฮ้ยเฮ้ยย่าย่าโอ้รับไปซ่อไว้เศร้าเทียนบาทาไรเงาย่ารับไปซ่อเป็นคนไหลลูกไอ้แม่เยอะโอ้โหมาเป็นด้นกูนี่เห็นอนาคตเลยตาย <laughs> เออกูยอม
เออยังกับหนังจีนแน่
ขอบคุณครับแต่กูหนังอเมริกาไอ้เหี้ย
โอ้ยมือลันตรงนี้ไม่มีเงินไปกันเถอะ
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งปิดทับไข่กู
<laughs> ทางโลกทุกคนไปกันเลยนะนั่นอะไรอ่ะ
เอาละครับต่อไปนะจ๊ะ
<laughs> ไปกูกลับบ้านสักทีเถอะ
เดี๋ยวได้กลับแน่นอนฮะเหลืออีกร้อยข้อตอบให้ได้ก็ได้กลับบ้านแล้วโอ้มากันสามหัวดอนหรือวะ
อ๋อนักเรียนใหม่มานี้มะ
ก็ยังไม่
ไม่
ไม่
อยาก
ปล่อยกูไป
เหมือนเดิม
ตาย เงียบๆไอ้เด็กเหี้ย
ขอโทษครับผมจะเป็นเด็กดีดีอันนี้กันบ้านยังไม่สอนก็แจกกันบ้านนิสัยเหมือนครูบางประเทศเลยนะมึงนะโอ้โห
แม่งคือกระจอกเลยวะ
การบ้านเด็กประถมชัด
ไม่กี่นาทีต่อมา
ๆอุตตาถูกหมดเลยแล้วฝั่งนี้นะจ๊ะโอ้คำตอบเฮียอะไรเนี้ย
เฮ้ยนี่มึงใช้สมองหรือหัวแม่ตีนคิดเนี่ยพอกันทีไอเด็กเหี้ยครูจะส่งมึงไปคุยกับลากมะม่วงเดี๋ยวนี้ตาย
กูคงยอมหรอกอีแกเอาเก้าอี้ไปแดก
มึงตายแน่ไอเด็กเหี้ยโอ้โหมึงทำลายทรัพย์สินของโรงเรียนมึงตาย
ไม่อะฮะ
ฉันไม่ให้แกทำแบบนั้นหรอกบังอาจนักต่อให้พวกมึงเป็นเด็กเรียนดีแต่ถ้าขัดคำสั่งคุณครูพวกมึงก็ต้องไปคุยกับลากมะม่วงเฮ้ยนั่นใคร
ผมคือเด็กมาสาย
ยังไงเล่า เมื่อสายก็ต้องไปคุยกับลากฮะใครวะปล่อยกูตอนนี้แหละลงมือได้เลยฉันจะไม่ยอมให้การเสียสละของพวกนายต้องสูญเปล่าคามินาริโคคิวอิจิโนคาตะโทคินาริอิซันปราณอัศนีงั้นเหรอไม่จริงเออและแล้วการต่อสู้ก็ได้จบลงจากการเสียสละของทุกๆคนให้สรุปง่ายๆก็คือมึงตายไอ้โง่อีอีไปเริ่มด่านหนึ่งใหม่ซะ
เอาเลย